มาดูพลังงานดวงการเงินของคุณในวันนี้กันว่าเป็นเช่นไรนะคะ จะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าดวงการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะ พลังงานของไพ่บอกอย่างไรบ้างนะคะ การเงินของคุณในวันนี้ว้าวขึ้นไพ่สามเหรียญใครวางแผนเรื่องการปลดหนี้จะได้ปลดหนี้รอคอยเงินก้อนใหญ่สำเร็จไพ่ไฮเพสเซการเงินบางคนก็ได้มาจากดวงอุปถัมภ์ความเสน่หานะมีแฟนมีคนรักเอ่ยพูดตกลงเจรจาเรื่องการเงินจะได้เงินจากความเสน่หาคนชอบคนช่วยเหลือคนเกื้อหนุนและเป็นเงินที่ก้อนใหญ่ด้วยไพ่ความสำเร็จแห่งเหรียญแล้วก็สามเหรียญเนี่ยมันบอกตรงตัวอยู่แล้วว่าการปลดหนี้การแก้ไขปัญหาได้สำเร็จในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้เจอโอกาสดีๆทางการเงินได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตในวันนี้และได้ปลดหนี้ค่ะ